ก็สวัสดีครับ ยังอยู่ที่งานครับ วัดจระเข้ไร่ อยู่ที่จังหวัดอยุธยา นี่เป็น รถ ตีดินของ อู่วรพจน์การช่างนะครับ นี่ ตู้แอร์ครับ มาสองคันครับกับ นะครับ รถเกี่ยวข้าว เป็นโฉมใหม่นะครับ เดี๋ยวดูรถ ตีดินก่อน สไตล์ท่อของทางอู่จะเป็นแบบนี้นะ นี่ครับ นี่ นี่เขาใส่ใจนะครับนี่ ใส่ข้ออ่อนด้วย โอ้ ชุดกองครับ ด้านข้างเป็นเลด เลดพับ ตู้แอร์ ดูช่วงล่าง บัลเลอร์สิบสองลูก ใบแท็กของเขาจะเป็นอย่างนี้นะ เขาจะตัด ครับ ลุยโลมครับลุยโลมดี แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งใบแท็กเป็นเหลี่ยม จะมีสองอย่าง ดูด้านหลัง ดูงานเขา มีกาดตัวกันด้วยเนี่ย เด่นใหญ่มากเผา ใหญ่มากเพลา กระบอกยกสองตัวนะครับนี่ เฉพาะหางนี่ก็ สองแสน นิดๆนะครับ ใช้ตัวเดินของแมงป่องครับ แมงป่องทั้งหมด รันเลอร์แมงป่องครับ น่าจะทั้งชุดนะครับ โซ่ตัวเดิน ของแมงป่อง ตัวเดินใช้สายพานสองเส้นนะ ก็จะเป็นเส้นใหญ่นะ หกสูบ หกสูบเทอร์โบ ใช้แบตสองลูกนะครับ แบตสองลูกมีถังดับเพลิงถังเล็กให้ อืม มีอินเตอร์ เขาตีตาไว้เลยนะวรพจน์ ของของแท้ เดี๋ยว เห็นไหมครับ นี่ มีตาของเขาเลยนะ ไม่ธรรมดา นี่ก็เป็นเลด อันนี้เลด ทุกวันนี้ก็แทบจะใช้เลดกันทั้งหมดแล้วครับ อ่ะพามาดูรถเกี่ยวข้าวกันบ้าง นี่ครับ ใช้เลดกันทั้งหมดไม่พอก็ โบคู่ด้วยครับ นี่ มาดูทีเด็ดของอู่ นี่ตัวนี้เพิ่งทำหรือเปล่า นี่ เสริมหนวดกุ้ง ปกติมันจะมีแค่ลูกดาวไม่ใช่เหรอครับ มันจะมีแค่นี้ นี่ก็เสริม อ๋อทุกวันนี้ใส่แบบนี้หมดแล้วครับ ไม่ต้องไปใส่แล้วไอ้ท่อ พี วี ซี ครับนี่ นี่ใส่อย่างนี้เลย เกลียวดันนะครับ อืมดูก็ดีไซน์ โค้ง อันนี้เงา นี่ เขาจะใส่ตัวนี้หมดแล้วนะ เวลาไป ยกปากขึ้นไม่ทันเนี่ย ตัวนี้ดีมันมันให้ตัวได้ ถ้าเป็นเหล็กใหญ่แข็งอะ พวก ลูกดาวพวกอะไรมันจะไปเร็วนะจะเบี้ยว แต่ตัวนี้มันให้ตัวได้มันโดนดินไม่เป็นไรครับ ช่วยได้ครับนี่ ทางอู่เขาจะทำอย่างนี้หมดละ อ่ะฝนก็เริ่มลงมาแล้วครับ ก็ ลืม ให้ดู โฉมใหม่กันเต็มๆ นี่นาดุครับ โฉมใหม่ครับ เห็นพี่แกนี่โอ้โหเร่งงานกันโอ้โห เอามาโชว์ครับ ท่อสวิงก็เป็นร้อยแปดสิบ ส่วนสเปคลึกๆหรือว่าสเปคส่วนไหนก็ ลองโทรมาสอบถามเอานะครับทางอู่ครับ เบอร์โทรเดี๋ยวให้ไปนี่ โทรสอบถามเสี่ยโต้งนะครับ เสี่ยโต้ง นะครับเบอร์โทรตามนี้เลยครับ พามาชมโดยรวม ว่างานเขาสเต็ปไหนนะ โอ้ กระบอกยก แต่ละอู่ก็ดีไซน์แตกต่างกันไปนะครับ นี่ เล็กๆน้อยๆครับ เขาใส่ ยาง เวลามันจะตีตัวนี้หรือเปล่า เนี่ยเขาใส่ใจนะครับนี่ ฝนก็ตกลงมานะครับ คันนี้เป็นสิบเอ็ดลูกนะครับโรลเลอร์ โอ้ โคเก้าศูนย์ ช่วงล่าง ปึ๊กครับปึ๊กบอกเลยแน่น ภายใน ตัวกระจายฟาง โอ้นี่เขาบอกไว้เลยนะครับนี่ โอ้คันนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ ลูกค้าเอามาครับ ก็ถ้าอยากประหยัดเงินก็ เอาช่วงล่างเอาเครื่องมาครับ ก็จะประหยัดไปอีกครับ อ่ะผมจะไม่ได้ขึ้นไปด้านบนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ดูชุดนี้กันหน่อย ชุด ท่อแทงข้าง ท่อน้ำพุ นี่ถังน้ำมัน ครับ ก็ประมาณนี้ครับนี่แมงป่องครับ อู่นี้เขาเน้นเลยครับ นะครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube เจมส์สายชิวไว้ด้วยนะครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ